วีลคัมม exactly like e ์ทูซิฟี่ทรัคออนเดอะโรดซีเคอัปเดตยูอโกทูซอสสำหรับฟิวตูริสติกทรัคมาเวลโรลลิ่งทรูเรียลิตี้อิงเมจินเอเวิลแวร์เดอะบุนเดอรี่บีทเว้นไซเอ็นฟิคชันแอนด์ทรานส์พ็อตเชชั่นเบลออินทูวันทัสเอ็กซ์แคลรีวอตเวอร์ไดวิ่งอินทูทูเดย์ทรัคดัตลุกไล่เดอะอิเบรเวนสเตรทเอาฟ์ออฟเอเอสซีไอเอฟไอมูวี่แอนด์ออนโตเอเวอร์โรดเลทสตาร์ทวิดเดอะดีไซน์ดีส์อารีนยูเอเวอรี่เดย์ทรานส์พอร์ตเวริเคิลเด แองกูล่าไลน์เล็ดอินฟิวส์แอคทีเรียและอะลูมอยด์แพลตติ้งกีบอบเอวิเบทั้งหมดในอินเตอร์สเตอร์ล่าวอร์ชิพแดนเดลิเวอรี่ริกเวิร์ลเตอร์อิสแมดแบล็กสตีลทัลค์ออกรอยนีออนชัดสิสไลทิงอัพเดอะไฮเวย์เดอะอีเทอร์นิ่งเฮดเวลเวอร์เดโก่ซัมม์ออฟดิสฟูโตริสติกทัลค์อัพพลาวเวอร์บายเน็กเกนอินเทอร์นีย์โซลเชสไฮโดรเจนฟูลเอลเซล์อันตรายฟิชเชียนโซลาร์พาร์เนลและฟูลลีอิเล็กทริกรีเวอร์เทรนด์อัมเมคกิ้งเดม not just ฟ บัตอินเพอร์ฟอร์แมนซ์ทูเดออีซายเลนสมูดแอนด์ฟาสต์ซัมอีเว้นคัมวิดเอไอแอสิสต์เด็ดไรฟิ้งแมคกิ้งออโตโนมัสลองโฮลเอเรียลิตี้อินไซด์เดอร์เคบินอาร์อีเว้นมอร์อิมเพรสซีฟ insted of เดี่ยวแอนด์บัตตันยูไฟทัสครีนพาร์เนลโฮโลกราฟิกดิสเพลย์แอนด์ไบโอเมตริกเซกิวอิตี้ซิสเต็มมินิออฟฟิศพลัสอัลโซคัมวิดสมาร์ทเอนไวน์เมนทัลคอนโทรลสลิปพอร์ต และอีเวนต์ออเมจเมนต์เรียลิตี้เนเวกชันสิสต์เเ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  The integration of real-time data monitoring, m e a n t h a t cargo traffic, and better condition are all constantly being analyzed to optimize route and safety. And perhaps the most exciting part, many of these futuristic trucks are already on road in prototype testing or limited commercial use. Country like Japan, Germany, and the U.S. are leading the charge, blending design, function, and future tech into real-world a p p l i c a t i o n As w e m o v e t o w a r d a n AI-Driven Sustainable Future This Truck Represents m o r e t h a n Just Transportation. They a r e a b o l d Statement A Vision of What's Coming Faster Than Most People Expect. Thanks for Tuning r In to s t y Truck on the Road 4K Update. Make sure to Subscribe for More Futuristic Truck Content from the end of Tomorrow.